คุณผู้ชมครับเดินหน้าทำงานกันแล้วนะครับสำหรับครม.แพทองธารสองที่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนไปเมื่อวานนี้นะครับแม้ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะอยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายงานที่ต้องทำแล้วก็หลายภารกิจที่ต้องสะสางนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือปัญหาแรงงานครับที่ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนใหม่อย่างนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเข้ามารับหน้าที่นี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเผือกร้อนก็มาในช่วงนี้พอดีเลยนะครับก็คือการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทนะครับในกลุ่มของแรงงานที่อยู่ในส่วนของผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็สถานบันเทิงนะครับซึ่งก็เพิ่งจะมีผลบังคับใช้กันไปเมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยภาครัฐเองก็คาดการณ์ว่าจะมีแรงงานที่ได้รับผลประโยชน์จากนโยบายนี้กว่า เจ็ดแสน คนด้วยกันครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ประกอบการโรงแรมที่บอกว่านโยบายนี้อาจจะมาผิดเวลาไปหน่อยครับ คุณผู้ชมครับทันทีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาทในธุรกิจโรงแรมและสถานบันเทิงทั่วประเทศครับมีเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่จะได้รับผลกระทบออกมาทันทีเลยนะครับ ตัวอย่างผู้ประกอบการโรงแรมหาดใหญ่สงขลาครับบอกว่าก่อนหน้านี้สมาคมได้ทำหนังสือคัดค้านแนวทางนี้ไปถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะยืนยันว่าไม่เห็นด้วยและขอให้ชะลอการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทในธุรกิจโรงแรมออกไปก่อนเพราะช่วงเวลายังไม่เหมาะสมแต่ว่าก็ไม่เป็นผลนะครับแล้วก็ทำให้โรงแรมนับร้อยแห่งในจังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบไปในทันที ซึ่งก็คงต้องปรับตัวไม่น้อยเลยนะครับหากว่าหลังจากนี้มีพนักงานลาออกก็คงไม่จ้างเพิ่มแล้วแล้วก็มีมาตรการอื่นๆตามมาอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีภาระขึ้นมาจะแบกรับไม่ไหวหรือไม่และภาครัฐเองก็ไม่ได้มีแนวทางในการส่งเสริมให้ธุรกิจโรงแรมนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับสมาคมโรงแรมภาคอีสานนะครับที่ออกมาสะท้อนความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยระบุว่าการที่รัฐบาลประกาศปรับขึ้นค่าแรงนะครับก็ไม่ควรเลือกเฉพาะสาขาอาชีพและก็ค่าแรงไม่ควรที่จะเท่ากันในทุกจังหวัดด้วยครับเพราะว่าหลายจังหวัดก็ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมหลายรายได้นะฮะต่อห้องเฉลี่ยไม่เท่ากันจึงเป็นการซ้ำเติม เอส เอ็ม อี สัญชาติไทยรวมไปถึงการขึ้นค่าแรงในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันก็จะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ทำให้ทุกอย่างแพงขึ้นไปด้วยและก็มองว่าธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยังไม่มีเหตุผลที่จะปรับขึ้นในตอนนี้นะครับ ซึ่งหลังจากเข้าถวายสัตย์เมื่อวานนี้นะครับวันนี้นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินทางเข้ากระทรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับพร้อมกับมอบนโยบายผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงานและมีข่าวว่าจะแถลงนโยบายในการทำงานต่อคณะผู้บริหารและข้าราชการทั้งในส่วนกลางและระดับภูมิภาคภายในสัปดาห์หน้าครับ ซึ่งถ้าเรามาดูโจทย์สำคัญในเวลานี้นะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนอกจากการติดตามผลกระทบการขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทต่อวันอย่างที่มีเสียงสะท้อนไปแล้วนะครับก็ยังมีการจับตาว่าจะมีการผลักดันการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น หกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้หรือไม่นะครับเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยก็เลยเป็นโจทย์ที่ผู้ใช้แรงงานตั้งคำถามด้วยเหมือนกันว่าจะทำได้จริงหรือว่าเป็นอีกนโยบายขายฝันกันแน่นะครับ รวมไปถึงเรื่องที่สังคมจับตาก็คือการเอาผิดและการเยียวยาผู้ที่เกี่ยวข้องจากเหตุตึกสตงถล่มเพราะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวันนี้ชัดเจนแล้วว่ากรณีที่เกิดขึ้นต้นเหตุไม่ได้มาจากภัยพิบัตินะครับจึงเป็นโจทย์ที่กระทรวงแรงงานต้องเร่งทำเพื่อสร้างบรรทัดฐานเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันครับ คุณผู้ชมครับอีกปัญหาที่กระทบกับคุณภาพชีวิตแรงงานไทยที่อาจจะเคยรับทราบข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือปัญหาของกรณีแรงงานยานพันครับที่เจอปัญหาเรื่องของการถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรมหรือว่าถูกเลิกจ้างแล้วยังไม่ได้รับเงินชดเชยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไปปักหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเวลานี้ก็ยาวนานกว่า สี่ เดือนแล้วนะครับซึ่งจนถึงเวลานี้หลายคนออกมาบอกว่ายังไม่ได้รับเงินชดเชยเลยครับ แรงงานยานพันกลุ่มนี้ยังคงปักหลักอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเข้าสู่เดือนที่สี่แล้วนะครับพวกเขายังรอคอยการแก้ปัญหาเพราะว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาหลังถูกเลิกจ้างสู่เดือนที่เจ็ด ทีมข่าวของเรานะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับอดีตแรงงานยานพันคุณวิมลห่วงไทยสงฆ์บอกว่าพวกเขายืนยันว่าจะยังคงปักหลักต่อไปนะครับพร้อมกับสะท้อนให้ฟังด้วยว่าที่ผ่านมาเคยยื่นเรื่องที่สมัยนายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแต่ว่าก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมได้โดยอดีตรัฐมนตรีแรงงานก็พูดเสมอนะครับว่าจะพยายามหาแหล่งเงินมาเยียวยาพี่น้องแรงงานที่ถูกลอยแพแต่ที่สุดแล้วก็มีการปรับครม.และยังไม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยาแม้จะพอมีข่าวดีอยู่บ้างที่บริษัทยกฟ้องลูกจ้างกรณีชุมนุมเรียกร้องที่โรงงานก็ตาม จึงคาดหวังว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่จะเข้ามาแก้ปัญหานี้พร้อมหวังให้มีการจัดตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงสำหรับแรงงานที่ถูกเลิกจ้างให้เป็นรูปธรรมในอนาคตแรงงานจะได้ไม่ต้องลำบากออกมาเรียกร้องเงินเยียวยาอีกลองไปฟังเสียงตัวแทนของแรงงานกันครับ
สิ่งที่เรามาต่อสู้ตรงนี้เราไม่ได้ว่าเราเคยพูดเสมอว่าเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อส่วนตัวนะเราอยาก ให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาคือตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงโดยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคนใหม่เนี่ยอยากให้ผลักดันเรื่องนี้ด้วยกองทุนประกันความเสี่ยงถ้าตั้งได้เสร็จนะทุกคนจะไม่ต้องออกมาต่อสู้ไม่ลำบากเหมือนเราอันนี้เราก็ทำเพื่อว่าอนาคตลูกหลานที่จะต้องมาทำงานอันนี้เราก็พูดตลอดทุกๆการที่เราเข้าไปหาเราก็เสนอเรื่อยเราไม่ได้ว่าเรียกร้องเยียวยาเอาเงินเราอย่างเดียว เราบอกว่า เสนอให้รัฐบาลเนี่ยตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงทุกโรงงานต้องมีถึงวันนั้นแล้วลูกหลานก็ไม่ต้องมานอนประท้วงทุกคนเอาเงินกองทุนไปได้อันนี้สิ่งที่เราทำควบคู่กันไปที่อยากอยากความหวังคือคือเรามองดูว่า รัฐมนตรีเนาะคือเราอยากให้ท่านไหน แย่งงานกันทำแย่งงานกันทำมากกว่าแย่งเก้าอี้กันนะที่ที่ชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยพอเห็นดูข่าวเนี่ยคือ จัดเก้าอี้กันไม่ลงตัวแย่งเก้าอี้กันหนักมากแต่พอขึ้นมาจริงๆเนี่ยกลับกลับมองไม่เห็นปัญหา ของคนเดือดร้อน กลับมองปัญหาแต่ของตัวเองเป็นหลักโดยที่ไม่มองปัญหาของพี่น้องแรงงานหรือประชาชนทั่วไป
คุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องของแรงงานได้รับค่าแรงขั้นต่ำแล้วเรื่องของการเยียวยาลูกจ้างที่ถูกลอยแพก็ยังมีอีกหลากหลายปัญหาของลูกจ้างแรงงานที่ยังคงต้องได้รับการแก้ปัญหาแล้วก็คาดว่าน่าจะต้องได้รับการแก้ไขในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชุดนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับก่อนจะได้ตัวรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่สัปดาห์ก่อนรองศาสตราจารย์สัทธลัมธรรมบุษดีนะครับบอร์ดประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนก็ได้โพสต์ข้อความถึงรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่ ใจความสำคัญก็คือกระทรวงแรงงานไม่ใช่อมยิ้มของใครรัฐมนตรีคนใหม่ต้องเข้าใจให้ดีนะครับกระทรวงแรงงานไม่ใช่หน่วยงานไม้ประดับไม่ใช่ตำแหน่งสำหรับการมาเล่นการเมืองแต่เป็นหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนของคนทำงานนับสิบล้านคนวันนี้กระทรวงแรงงานกำลังรอรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่ที่จะมาจริงจังมาปฏิรูปมาพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ใช่มาเล่นๆนะครับอันนี้อาจารย์สัทธลัมโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยกับอาจารย์ซึ่งก็ย้ำว่ารัฐมนตรีแรงงานคนใหม่จะต้องเข้ามาจัดการปัญหาทั้งในส่วนประกันสังคมนะครับสวัสดิการคนทำงานก็อย่าให้มีคำกล่าวได้ว่ารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเหมือนมีรัฐมนตรีกระทรวงนายจ้างก็คือฟังนายจ้างเป็นหลักไม่ได้สนใจผู้ประกันตนว่าจะใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไรไม่สนใจแรงงานที่ถูกเลิกจ้างที่ไม่ได้รับการปฏิบัติจากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมครับ รวมไปถึงการวิเคราะห์ว่าเมื่อตำแหน่งนี้ไปอยู่ในการดูแลของพรรคเพื่อไทยก็จะต้องผลักดันนโยบายอย่างเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำให้เป็นจริงเหมือนที่เคยได้ทำสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรลองไปฟังเสียงของอาจารย์สัทธรรมกันครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำให้เห็นคือ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมได้ดูงานประกันสังคม ซึ่งก็สังกัดอยู่ในกระทรวงแรงงานเนี่ย มันมีปัญหามีเรื่องเร่งด่วนที่มันต้องผลักดันแก้ไข อยู่เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับเรื่องการบริหารสำนักงานการใช้จ่ายงบประมาณในต่างๆที่มันไม่คุ้มค่าไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มี มีประเด็นเรื่องปัญหาการลงทุนนะครับคิดว่า พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยน่าจะ น่าจะมีความระมัดระวังในเรื่องของกระทรวงแรงงานเป็นเป็นพิเศษเพราะว่าอย่าลืมว่า ในช่วงปีห้าสี่ ผลงานในกระทรวงแรงงานคือเป็น เป็นกระทรวงที่เซฟรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ นั่นคือการที่มีค่าจ้างสามร้อยบาทนะครับคือสามารถทำได้จริงตั้งแต่สิงหาหกหกมาตอนนี้จะสองปีแล้ว สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์เคยใช้เวลา ไม่กี่เดือนทำสำเร็จ คุณเศรษฐาถึงคุณแพทองธาร ยังทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ต้อง ถ้าคิดว่าสี่ร้อยบาทเป็นนโยบายสำคัญ ก็ อาจจะต้องส่งคนของพรรคตัวเองมาเพื่อผลักดันตัวนี้พร้อมกับกระบวนการเยียวยาการชดเชยภายใต้เงื่อนไขต่างๆ
จะเห็นได้นะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศในปีนี้หรือไม่ก็คงต้องรอดูครับแต่ว่าถ้าย้อนไปดูนโยบายที่ถือเป็นอีกเรือธงของพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงรอบที่ผ่านมาก็คือค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปริญญาตรีข้าราชการเงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โอฟอส ศูนย์บ่มเพาะทักษะสร้างสรรค์สร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่งด้วยนโยบาย หนึ่ง Family หนึ่ง Soft Power นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของแรงงานนอกระบบหรือว่าแรงงานแพลตฟอร์มอีกด้วย แต่หลังผ่านมา สอง ปีแล้วนะครับ โอกาสจะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชม ซึ่งพรรคเพื่อไทยอาจจะบอกได้ว่า สอง ปีที่ผ่านมาไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงแรงงานโดยตรง แต่ว่า สอง ปีจากนี้ภายใต้สถานการณ์การเมืองเวลานี้ก็ยังประเมินได้ยากครับ